สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาแจ้งข่าวดีกับทุกคนตื่นเต้นมือเย็นอยู่เลยนะคะ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้เซ็น Executive Order เพื่อยกเลิกวีซ่าแบน Proclamation 114 แล้วนะคะทุกคน เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานในที่สุดเนี่ยก็ความฝันเป็นจริงแล้ว พี่มดตื่นเต้นดีใจกับทุกคนมากๆนะคะ พี่มดได้โพสต์ข่าวนี้ในกลุ่ม Facebook Green Card Lottery ไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาทำคลิปสรุปเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าหลังจากที่ยกเลิกวีซ่าแบนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย มันมีผลกระทบและว่ามีผลดีกับคนกลุ่มไหนบ้างนะจ๊ะ เจ้าตัววีซ่าแบน Proclamation 114 เนี่ยนะคะ มันเป็นแบนตัวที่เรียกว่าระงับการออกใบเขียวให้กับ Immigrant Visa ซึ่งกลุ่มคนที่โดนแบนตัวนี้หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็น Family Based Immigrant Visa แล้วก็ Visa Lottery หรือ Diversity Visa DV Winners นะคะ พี่มดขอพูดถึงในกลุ่มแรกนะคะที่เป็น Family Based เนี่ยเมื่อวีซ่าแบนตัวนี้เนี่ยยกเลิกไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนเนี่ยก็คือเคสของคุณเนี่ยก็จะได้ process ไปต่อ ดังนั้น กลุ่มคนที่เป็น Family Based Visa เนี่ยนะคะ คนที่เคยโดนแบนเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่นจะเป็น พ่อแม่พี่น้องของ US Citizen นะ แล้วก็จะเป็นคู่สมรสและบุตรของคนที่ถือใบเขียวที่โดนระงับการออกใบเขียวชั่วคราวตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เคสของคนที่เคยโดนระงับเนี่ยก็จะกลับมาเขาเรียกว่า เข้า process เดิมได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องทำใจ ใจเย็นๆ รอคอยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามี backlog เยอะมากนะคะ พี่มดไปอ่านเจอรายงานจาก กระทรวงการต่างประเทศนะคะ เมื่อเดือนมกราคม 2021 นี้นะคะ เขาก็แจ้งมาเลยนะคะว่ายังมีเคสที่ค้างอยู่ที่สถานทูตอเมริกาเนี่ยนะคะ ที่รอคอยการสัมภาษณ์ เฉพาะของ Family Base เนี่ยนะคะ ประมาณ 400,000 กว่าเคสนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องรอคิว รอจิบน้ำแดงใจร่มๆ รอไปนะจ๊ะ อย่างน้อยเราก็ได้ข่าวดีแล้วว่าเคสของคุณมันจะไม่โดนระงับ มันจะได้ไปต่อนะทุกคนดีใจดีใจกับทุกคนด้วยค่ะ คราวนี้เรามาโม้เมาส์กันในเคสของ DV Lottery นะคะ เคสแรกเนี่ยสำหรับ DV 2020 คนที่มีวีซ่าอยู่แล้ว และวีซ่ายังไม่หมดอายุนะคะ คุณสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้เลยนะคะ มาได้แบบเร็วๆเลยนะคะ ก่อนมาก็อย่าลืมไป ตรวจโควิดก่อน 3 วันนะคะ เพราะว่าคุณต้องโชว์ผลตรวจโควิดนะคะ และเวลาจองตั๋วเนี่ยให้เช็ค routing ดีๆนะคะ เวลาที่จะไป transit อย่าเผลอไปเข้าในกลุ่มโซนยุโรปเชงเก้นหรืออังกฤษคืออย่าไปต่อเครื่องที่นั่น เพราะว่ายังติดอันนั้นเขายังติด travel ban อยู่นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีปัญหาเนาะ ในกรณีที่ DV 2020 นะคะ ที่คุณได้วีซ่าเมื่อเดือนกันยายน 2020 ที่ผ่านมาโดยคำสั่งศาลนะ ถึงแม้ว่าวีซ่าของคุณจะหมดอายุไปแล้ว คุณยังสามารถที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาได้ เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจัสเมตาได้มีการออกคำสั่ง ให้ปฏิบัติกับวีซ่าที่หมดอายุไปแล้ว ให้ถือเสมือนว่ายัง valid อยู่นะคะ แต่ว่าในคำสั่งศาลไม่ได้ระบุว่า valid นานแค่ไหน เช่น 30 วัน 60 วัน ไม่ได้ระบุนะคะ เพราะฉะนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศขอให้คุณเร่งวางแผนการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเร่งด่วน เนื่องจากว่าคำสั่งศาลหรือคำสั่งต่างๆ อาจมีการ modify หรือมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ซึ่งไม่มีใครบอกได้ไม่สามารถที่จะการันตีได้ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะต้องเตรียมตัว อย่ารอช้าค่ะ DV 2020 คนที่มีวีซ่าแล้วและตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในประเทศที่ติดวีซ่าแบนหรือเราจะเรียกว่า travel ban COVID ban เนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มประเทศ Schengen Area 26 ประเทศ อังกฤษ บราซิล อิหร่าน จีน เซาท์แอฟริกานะ อันนี้จะเป็นประเทศที่ติด travel ban หรือที่เรียกว่า COVID ban เพราะว่ามียอดโควิดสูงเนี่ยนะคะ ใครก็ตามที่ไปอยู่ใน area นั้น ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้ออกความคุ้มครองออกข้อยกเว้นที่เขาเรียกว่า NIE ให้กับคุณนะคะ คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ถึงแม้ว่าคุณจะติด Travel Ban นะ โอเค คือ อธิบายเพิ่มอีกนิดนึง ไอ้ตัว travel ban หรือ COVID ban ตัวนี้เนี่ย มันจริงๆแล้วเนี่ย มันหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องไปกักตัวอยู่นอกประเทศเหล่านี้อย่างน้อย 14 วัน ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกานะ ทีนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ให้ข้อยกเว้นคุณตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องไปกักตัวที่ประเทศที่ 3 ในกรณีของ DV 2020 ที่ได้วีซ่าแล้วและวีซ่าหมดอายุไปนะคะ ที่ไม่ใช่ได้วีซ่าจาก Court Order จากคำสั่งศาลเมื่อเดือนกันยายน 2020 ที่ผ่านมานะคะ เคสของคุณเนี่ยจะต้องรอการพิจารณาตัดสินจากคดีโกเมสนะ ต้องรอต่อไปก่อนนะคะ และในกรณีของ DV 2020 คนที่ยังไม่มีวีซ่าเลยนะ อันนี้คุณก็ต้องรอคำสั่งศาลตัดสินคดีโกเมส ศาลตอนนี้เนี่ยมีการเลื่อนวัน hearing ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้น กว่าที่คุณจะรู้ผลเนี่ยก็จะเป็น น่าจะช่วงเดือนเมษายนนะคะทุกคน ในกรณีของผู้โชคดี DV 2021 นะคะทุกคนก็เตรียมรอรับอีเมลจาก KCC เพื่อนัดสัมภาษณ์นะคะสำหรับคนที่ case number เนี่ยถึง case number ถึงคิวตัวเองแล้ว แล้วก็ได้ส่งเอกสารให้ KCC เรียบร้อยแล้ว คุณก็เหลืออย่างเดียวคือรอที่เขาเรียกว่า 2NL หรือว่าเป็น Second Notification Letter นะคะ เพื่อที่จะ ได้นัดวันสัมภาษณ์แบบพูดถูกพูดผิดตื่นเต้นกับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครได้รับอีเมลจาก KCC นัดวันสัมภาษณ์เนี่ย มาแจ้งข่าวดีให้พี่มดรู้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ Case Number เนี่ยใน Visa Bulletin เนี่ยมาถึงตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ และยังคงรอ KCC แจ้งให้ส่งเอกสารไปเนี่ยก็ คอยรอดูอีเมลนะคะ ว่าเขาจะส่งมาเมื่อไหร่นะ คือก็น่าจะมีความคืบหน้าภายในแบบ 1 หรือ 2 อาทิตย์นี้นะคะ คืออย่าคาดหวังว่าภายในวัน 2 วันนี้ KCC จะติดต่อคุณมานะ คือต้องรอสัก 1-2 อาทิตย์นะ พี่มดเข้าใจว่าอย่างนั้น คือเขาก็ต้องเตรียมตัวเตรียมการ เพราะว่าเคสแบบว่า KCC เนี่ย เขาเรียกว่าชะลอการทำงานมาหลายเดือนมากเลยนะคะ ดีใจกับทุกคนมากๆนะคะ ก็ถ้าเกิดใครฟังพี่มดแล้วงงนะ ไม่เข้าใจ เพราะว่ามีท่านผู้ชมบางคนฟังพี่มดแล้วงงบอกพี่มดพูดจาวกวนพี่มดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าฟังพี่มดแล้วไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวพี่มดแปะลิงก์ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปอ่านรายละเอียดกันเองนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ลิงก์นะคะ ลิงก์แรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Proclamation 114 ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเซ็นออกมา แล้วก็ลิงก์ที่2เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลิงก์จากของทางกระทรวงการต่างประเทศ travel.state.gov นะคะ ที่พูดถึงแนวทางการเดินทางของDV Lottery 2020 นะคะทุกคน พี่มดก็จะมาอัปเดตอีกนิดนึงนะคะสำหรับเจ้าตัว Visa Ban Proclamation 152 ณ วันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยยังแบนนี้ยังคงอยู่ยังไม่มีการยกเลิกนะคะ เจ้า Proclamation 152 เนี่ยมันแบนวีซ่าทำงานหลายๆ category นะ ยกตัวอย่างเช่น H1B นะ แล้วก็ L1 J1 Au Pair Work and Travel นะ ก็คือยังคงโดนแบนอยู่ แล้วแบนนี้จะหมดอายุวันที่ 31 มีนาคม 2021 นี้ก็อีกประมาณเดือนนึงอ่ะทุกคนอดทนนะจ๊ะ อดทน ถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีโจไบเดนใจดีนะ เขาก็จะเซ็นยกเลิกก่อนที่มันจะหมดอายุ ถ้าเกิดว่าท่านไม่เซ็นยกเลิก เราก็รอต่อไป 31 วันนะ ไหนๆก็รอมาได้หลายเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีข่าวดีนะ พี่มดก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนที่สนใจโครงการ DV Lottery นะคะ ใบเขียว Lottery เนี่ย ก็สามารถที่จะไปจอยกลุ่ม Facebook Green Card Lottery Thailand ได้นะคะ เดี๋ยวพี่มดแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ก็ไปกดเข้ากลุ่มได้ อย่าลืมตอบคำถามก่อนเข้ากลุ่มแล้วก็ไปอ่านกฎกติกาของเขาด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ดีใจดีใจมากๆที่ในที่สุดก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ บ๊ายบาย